โอ้ ทุกคน ทุกคน มาดู มาดู
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะไปล่าปลาไหลนะครับ โอเค ทุกคน คือแบบตอนนี้เราก็มากัน หนึ่ง สอง สาม 20 50 โอเค ทุกคน เรามากัน คือแบบวันนี้เรามาเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปล่าปลาไหลที่แถวๆ บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวทุกคนต้องเข้าไปดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่สิบตัว กี่ 20 ตัว กี่ 50 ตัว กี่ล้านตัวนะครับ เดี๋ยวทุกคนต้องไปดูนะครับว่าดูให้จบอยู่ที่คำว่าสตอรี่ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับผม ไป
ตอนนี้เราก็ได้มาหลายคนมากครับผม ตอนนี้มีคุณครู แล้วก็มีตากล้องสามคนครับผม
สี่คนนะครับ
เยอะจัด โอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปกัน
เอา โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำนี้แล้วนะครับ แม่น้ำไม่ใช่ ลำธารเล็กๆ นี่นะครับ นี่นะครับ ลำธารนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่เหยื่อก่อนเลยนะครับผม ด้วยไส้เดือนนะครับ โอเค มา
โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อให้หมด แล้วก็เราจะขึ้นไปดักเบ็ดกันเลยทุกคน โอเค ไป
เอา โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดักปลาไหลนะครับ ที่นี่แหละครับ แม่น้ำนี่แหละครับ ลำธารนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดักข้างบนนู่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้ปลาไหล ปลาอะไรบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
ตอนนี้น้องนราวิทย์ก็กำลังมาดักเบ็ดไว้ที่นี่อันหนึ่งครับผม
เอา โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะดักตรงนี้อันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับผม นี่ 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 เห็นไหม เดี๋ยวผมจะดักเลยนะครับ เอา โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปดักเพื่อนแล้วนะครับผม โอเค ไป คน ตอนนี้เราก็ได้ปลาไหล เรายังไม่ได้นะครับ แต่มันดึงแล้วครับหนึ่งตัว มา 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 เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ นี่ นี่ นี่
ไหน ไหน ไหน
นี่ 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 นี่
เอาไปด้วย
นี่ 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 นี่
ลองเอาออกดิ ไหน ไหน
เอาออกนี่แหละ
เอาออกไม่ได้ โอ้โห
โทษนะเบ้ โทษนะเบ้
อีได้ยะ อีได้ยะ มันกัดไหม มันกัดไหม มันกัดไหม
ไม่กัด ไม่กัด
ไม่กัดนะ เอ้ย เอ้ย นึกว่ามัน โอ้โห มันเกือบได้แล้วทุกคน เราค่อยๆ เราต้องค่อยๆ ดึงนะทุกคน เออ ทอดเตะลี
มันหลุดอ่ะทุกคน
มันหลุดไปแล้วทุกคน
ไอ้สอนนี่ไม่ไหว ไม่ไหว
โอเค ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะมาดักไว้ที่เดิมนะ เดี๋ยวเราจะมาดู โอ้โห คือแบบเมื่อกี้มันดึงแรงมากทุกคน ทุกคน สรุปแล้วเราไม่ได้ครับผมตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดักไว้ที่นี่ แล้วก็เราจะไปดักกันต่อเลยทุกคน เนี่ยทุกคน คือแบบเราต้องก้นนะครับผม ถ้าเราไม่ก้นนี่เราจะเข้าไม่ได้ที่นี่ โอ้ ทุกคน ทุกคน มาดู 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 มาดู
มาดู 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 อย่างนี้
นี่ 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 กำลังขึ้นมาครับผมทุกคน เราต้องค่อยๆ นะ เราก็ต้องดึงแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเอง ไหน ตัวอยู่ไหน อ๋อ เขาบอกตัวอยู่นี่ครับผม โอ้โห ได้แล้วทุกคน นู่น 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 เห็นไหม แม่ นี่ทุกคน คือแบบ
ไอ้นั่นเหรอ นี่ได้ปะ นี่ได้ปะ ตอนนี้กินเนี่ย นี่ชื่อบ้านคุยเอาวิเอ พ่อยอย
นี่ นี่
เนี่ย พลูโคนี่แหละ
โอ้ ได้แล้วครับผมทุกคน
เฮ้ย งองูเลย
งองู โอ้โห ขอวี่ และนี่ก็คือเบ็ดที่น้องเขาดักไว้นะทุกคน นี่ นี่ เห็นไหม นี่ เขาก็ดักไว้ที่นี่อันหนึ่ง ผมว่าข้างบนมันก็น่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยทุกคน ไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ดักเบ็ดอะไรเสร็จหมดแล้วครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะมาดูกันนะทุกคน คือแบบมันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมันจะได้เพิ่มหรือเปล่านะทุกคน คือแบบเราก็จะต้องรอลุ้นกันอีกทีนะทุกคน คือแบบตอนนี้ก็มืดแบบนี้ ปลาไหลหรือปลาช่อง ไม่ใช่ปลาช่องสิ ปลามันจะออกมาหากินอาหารทุกคน โอเค เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะ ไป
โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้พักประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบ็ดของเราที่เราเสียบไว้สักครึ่งชั่วโมงนึงมั้งที่ได้พักอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อเลยนะครับผม โอเค เราไปกัน ไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเลยครับผม โอเค เราขึ้นไปดูดีกว่า ไป ดูอันนี้นะครับ เมื่อกี้เหมือนมันดึงนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ได้แล้วครับผม หนึ่งตัว
นี่ นี่ ทุกคน มันคือแบบมันดึงแล้วครับผม เฮ้ย มาเยอะๆ ชิ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ มาเยอะๆ มาเยอะ มันคืออะไร คืออะไร
เออ เออ ทุบแหละ
ทุบแหละ เออ เออ เนี่ยทุกคน
ทุกคน คือแบบ มันหลุดนะครับ
มันไม่ติดครับผม มันหลุด
เดี๋ยวผมจะไปหาไส้เดือนแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะไปหาไส้เดือนนะครับ เพราะว่าไส้เดือนหมดแล้วตอนนี้
นี่นะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เห็นเจอกุ้นครับผม นี่มันกำลังจะกินอันนี้ นี่ นี่ นี่ทุกคน ตอนนี้เรากำลังมาดูตอนนี้ อันนี้นะ คือมันโดนจริงๆ นี่ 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 โอ้โห มันโดนสองตัวเลยทุกคน
တခွဲပီလီၤလံအိၣ်ဖဲဘိဒီးမၤတၢ်လီၤ.
อ๋อ มันไม่ใช่โดนสองตัวทุกคน
တခွဲအိၣ်ခံဘ့ၣ်ဒီး ဘၣ်ခံဘ့ၣ် လီၤပာ်တံၢ်.
โอเคทุกคน นี่นะทุกคน นี่มันกำลังโดนแล้ว
โอเคทุกคน ตอนนี้มันกำลังดึงนะครับ ดู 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 ดูเบ็ด ดูเบ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงออกเลยนะครับผม ว้าว ทุกคนดูนะครับ
ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผม
ตัวไซส์กำลังพอดีนะครับ ปลาไหลพวกนี้
ใช่ ใช่
ตัวมันไม่ค่อยใหญ่มากหรอกครับ ใหญ่สุดก็เล็กกว่านะครับ
ครับผม นี่จะเป็น
จะเป็นปลาไหลน้ำจืดนะครับ โอเค ทุกคน เดี๋ยวเรา ปลาไหล มีแต่ปลาไหลน้ำจืดใช่ไหม อ๋อ ปลาไหลทะเลก็มี โอเค เดี๋ยวทุกคนเราไปเก็บดีกว่า โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราดูมาหลายอันเลยครับ มันคือแบบเหยื่อมันหายหมดเลยอะทุกคน เราน่าจะอยู่ยาวเกินนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านกันเลยครับผม ไป โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ดูเบ็ดของเราเสร็จหมดแล้วนะครับ เราได้ประมาณสามตัวนะครับ สี่ตัวกับปลาหนึ่งตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็น่าจะกลับบ้าน กลับไปผัดผีพี่แก ก็แล้วแต่พวกเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคน โอเค ทุกคน สรุปเราดักปลาวันนี้ก็ได้สามตัวนะครับ ปลาไหลนะครับ สี่ตัวกับปลาเนี่ยเรียก <laughs> ปลาชะโดหรือเปล่า นี่แหละครับ สี่ตัวกับปลาชะโดนี่แหละครับ แล้วก็เราก็ได้ ก็กินได้นะครับ สามตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตัวมันเล็กเกินอะไรเกินนะครับ โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะครับทุกคน โอเค ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe อย่ากดดิสไลค์นะครับ แล้วอย่าลืมติดตามพวกผมที่ช่อง Y.O. Chit แล้วก็เพจด้วยนะครับ Y.O. Chit ครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ไป สวัสดีครับ